สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เจอกับ Kenny อีกแล้วเนาะจ้าวันนี้ <laughs> ได้เมนูอาหารเที่ยงจ้าอุ้ยทุกคนวันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้าทุกคนก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสจ้า มีอะไรพิเศษจะบอกทุกคนผักกวางตุ้งที่ Kenny ปลูก ได้กินแล้วเด้อจ้า ผักกวางตุ้งที่ปลูกได้กินแล้วนะจ๊ะทุกคนอืมปลูกประมาณเดือนหนึ่งเนาะจ้า เพิ่นก็กำลังงามเนาะทุกคนเห็นไหมสีเขียว <laughs> เมนูง่ายๆนะจากก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้าน้ำซุปแบบสไตล์ต่างแดนสไตล์เร่งด่วนเนาะจ้าใส่หมูจ้ะ Kenny บ่มีลูกชิ้นทุกคนนึกว่า นึกว่าทำลูกชิ้นไว้ในช่องแช่แข็งเนาะทุกคนแต่ว่า เมื่อไปหาแล้วบ่มีเนาะจ้าเดี๋ยววันหลังต้องต้องทำเก็บไว้นะจ๊ะเวลาเมนูสะดวกง่ายๆเนาะจ้ะทุกคนน้ำใสใสอีหลีจ้ะใสติงลิง <laughs> ทุกคนเดี๋ยวมาชิมรสชาติก๋วยเตี๋ยวกันเนาะจ้ะอุ้ยแบบว่าหิวมากนะจ๊ะวันนี้ตอนเที่ยงเนาะทุกคน อืมแซ่บดูชิมผักกวางตุ้งเอาชิมอีกแล้ว เดี๋ยวจะลองกินผักกวางตุ้งเนาะจ้ะทุกคนโอ้ยผักกวางตุ้งแบบสดแห้งได้ทุกคนนี่เห็นบ่อืมหวาน น้องหวานมาก ดีใจเนาะจ้ะในต่างแดนก็ได้กินผักกวางตุ้งเนาะจ้ะที่เขาเอาเม็ดมาจากไทยเนาะแล้วก็มาปลูกเอง อืม เดี๋ยวอากาศดีๆ อีกรอบ Kenny ก็จะลง ก็จะลงอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่าผักกวางตุ้งเป็นผักพืชระยะสั้นเนาะทุกคนเพิ่นก็จะเจริญเติบโตเร็วแล้วก็กินเร็ว แล้วเราก็ปลูกอีกรอบหนึ่งเนาะทุกคน วันนี้อากาศแบบว่าฝนตกได้จากบ้านแค่นี้เนาะจ้ะหยุดอีกหนึ่งวันเนาะทุกคน อุ้ยห่อน อืมถึงน้ำจะใสๆแบบนี้ก็แบบว่า สดน้ำแล้วชื่นใจได้จ้ะทุกคนบ่ได้ใส่อิหยังหลายเด้อจ้ะมีแต่ ก็มีกะหล่ำเนาะมีกะหล่ำแล้วก็มีมีหมูเนาะจ้ะทุกคน อืม หมูอ่า เนื้อหมู อ่า ใส่ลงไปเนาะจ้ะให้มีแบบเนื้อแน่นิดนึงเนาะทุกคนก็โอเคอยู่นะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวง่ายๆในสไตล์ต่างแดนเนาะจ้ะทุกคน จริง ๆ แล้วอยากกินเผ็ดกว่านี้แต่ว่า Kenny กินเผ็ดเผ็ดไม่ค่อยได้เนาะทุกคนแบบกินแล้วแบบแสบท้องเนาะทุกคนก็เลยแบบ เดี๋ยว เอารสชาติให้ได้แบบว่า เอ่อ พอเฮาแซ่บเนาะจ้ะ เออ <laughs> คือกินบางทีกินอาหารฝรั่งแล้วก็ แค่นี้ก็ต้องเอาพริกมากินแจมนิดนึงเนาะจ้ะทุกคน แต่ก็บ่ได้แบบว่าเผ็ดจี๊ดจ๊าดเนาะทุกคน อุ้ยกวางตุ้งแซ่บมาก อืม อร่อยมากจ้ะ อืม เนาะ ยังไงก็ทักทายกันแค่นี้เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะที่แวะมาเป็นกำลังใจแค่นี้เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกๆคนเนาะ บ่มีหยังจ้ะ ช่วงนี้ก็เป็นคลิปกินเนาะจ้ะ คลิปทำอาหารก็ไม่ค่อยได้ ไม่ บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวเนาะทุกคน เออ พอตัดลงไปแล้วก็แบบว่า อืม ก็อย่างว่าก็ ไม่น่าเชื่อว่า <laughs> คลิปที่สะสมไว้ใกล้จะเบิดแล้วจ้ะทุกคน คลิปอยู่เมืองไทยนี่ลงแบบว่าประมาณสองเดือนเนาะจ้ะ อ้าว คลิปเยอะๆก็สามารถหมดได้นะทุกคน เราจะต้องตุนคลิปเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ วันนี้บ๊ายบาย Have a nice day เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า